สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์ Green A Green B 085 776 0606 085 776 0707 สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งกับตูนวรัตน์นะครับและนี่คือรายการรอบรู้ข่าวเกษตรนะครับตอนนี้ยางพารากำลังมีปัญหานะฮะรัฐเนี่ยกำลังเร่งระบายอย่างหนักเลยมีการเปิดเผยจากผู้อำนวยการองค์การสวนยางหรือว่าอสยนะครับบอกว่าตอนนี้อสยแล้วก็ผู้ซื้อจากต่างประเทศเตรียมจะลงนามในสัญญาการซื้อขายยางพาราในสต็อกของรัฐจำนวนทั้งหมด 100,000 ตันด้วยกันนะครับจากยางในสต็อกทั้งหมด 210,000 ตันนะฮะก็ต่อเนื่องตั้งแต่ที่รัฐบาลชุดที่แล้วรับซื้อมาจากพี่น้องเกษตรกรนะครับอยู่ในโครงการพัฒนาศักยภาพสถาบันเกษตรเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางเป็นโครงการใหม่ที่ทำขึ้นมาเพื่อสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางโดยเฉพาะเลยนะฮะราคาจำหน่ายยางในสต็อกให้แก่ผู้ซื้อยางเนี่ยยางแผ่นรมควันกิโลละ62 บาทยางแท่งโลละ58 บาทกำหนดเวลาส่งมอบไม่เกิน3เดือนนับตั้งแต่วันที่เขามีการเซ็นสัญญาซื้อขายกันถ้าเกินปุ๊บรัฐก็จะเรียกเก็บค่าปรับเพราะว่ามีต้นทุนในการเก็บยางในสต็อกนะครับแต่ว่าถ้ามีการรับมอบล่าช้าเนี่ยรัฐก็อาจจะพิจารณาผ่อนผันได้ถ้าสมมุติว่าเป็นเหตุสุดวิสัยเช่นเรือขนส่งสินค้าอาจจะมีไม่เพียงพอนะครับส่วนสาเหตุที่บางคนสงสัยเอ๊ะทำไมต้อง 100,000 ตันทำไมไม่อนุมัติเลยล่ะ 210,000 ตันนะครับเพราะเขามั่นใจว่าราคายางเนี่ยจะยังเป็นขาขึ้นนะฮะถ้าสมมุติขายหมดราคาอาจจะได้ไม่ดีเท่าที่ควรรอไว้สักพักหนึ่งขายไปก่อนส่วนหนึ่งเพื่อเอากำไรเอารายได้มาคืนให้กับพี่น้องเกษตรกรสวนยางและอีกส่วนหนึ่งเก็บไว้เพื่อที่ยางพารามีราคาแล้วก็จะค่อยรับซื้อต่อไปนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยประธานกลุ่มสหกรณ์เกษตรอุตสาหกรรมสวนยางก็บอกว่า ไม่เข้าใจว่าทำไมรัฐถึงรับซื้อในช่วงนี้เพราะว่าราคาเนี่ยแหมตกต่ำเหลือเกินนะฮะจริงแล้วเนี่ยควรจะระบายราคายาง6เดือนหลังจากนี้หรือประมาณสักเดือนกุมภาพันธ์ปี58เนี่ยน่าจะดีกว่าแล้วไม่รู้ว่าราคาที่บอกว่ารับซื้อ60 บาทเนี่ยจะได้จริงหรือเปล่าจะถูกหักค่าความชื้นค่าเสื่อมสภาพออกไปอีกไหมซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอติดตามกันต่อไปสำหรับนโยบายล่าสุดนี้แต่อย่างน้อยชาวเกษตรกรสวนยางก็น่าจะลืมตาอ้าปากกันได้มากขึ้นกว่าเดิมดีกว่ารับยางไปแล้วไปเก็บอยู่ในสต็อกเฉยๆเอาไปขายส่วนหนึ่งแล้วคืนรายได้สู่พี่น้องเกษตรกรก็น่าจะดีกว่าครับสวัสดีครับ